ข้อที่1นะครับ ตัวแบเรียมไฮดรอกไซด์เป็นเบสแก่ เมื่อเป็นเบสแก่แสดงว่าแตกตัวในน้ำได้ 100% พอแตกตัวในน้ำได้ 100% ให้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมลเนาะ ตัวนี้ 2 โมลนะครับ ต่อแบเรียมไฮดรอกไซด์ 1 โมล หมายความว่าเมื่อเราทราบความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน เราก็จะทราบความเข้มข้นของแบเรียมไอออนตอนเริ่มต้น แต่เลขดุลไม่เท่ากัน โดยที่แบเรียมไฮดรอกไซด์ 1 โมล ให้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมลนะครับ พอให้ไฮดรอกไซด์ไอออน 2 โมล แสดงว่า ตัวนี้คือ 1 โมลเนาะ 1 ต่อ 2 ดังนั้นตัวนี้ให้มา 1 โมลาร์ ตัวนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งก็คือเป็น 0.2 โมลาร์แต่โจทย์ถามหามวลนะครับ เราก็เอามาทำการหามวลของตัวแบเรียมไฮดรอกไซด์ เวลาหามวลของแบเรียมไฮดรอกไซด์นะลูก เราเริ่มต้นจากสิ่งที่รู้ก็คือ 2 โมลต่อลิตร ก็คือเป็น 2 โมลต่อ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร เราจะหาตัวเป็นกรัม เราก็ต้องตัดลูกบาศก์เดซิเมตรทิ้งก่อน
วันนี้ตอน
โจทย์ให้มาบอกว่าสารละลายตัวนี้ก็คือ 100
Hours นะคะวันนี้เที่ยงคืน 19 นาทีค่ะ หลายๆคนตอนดึกๆก็ทำอะไรดูซีรีส์นะคะ
มิลลิลิตรนะครับ 100 ml
พอดูเสร็จแล้วดูจบไปตอนนึงอุ้ยตอนปลายอยากรู้ตอนต่อไปจังเลยดูต่อต่อไปเรื่อยๆนะคะเที่ยงคืนก็ไม่จบตีหนึ่งตีสองตีสามพอเริ่มหิวปุ๊บก็อะไรมากินเนาะก็เดี๋ยวนี้บางทีมันก็
เรา ก็ต้องแปลงหน่วยตรงนี้ให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนเพื่อจะตัดกันทิ้งได้ จะแปลง ml ให้เป็นลิตรก็คือใช้ factor ก็คือ 1 ลูกบาศก์เดซิเมตร เราจะแปลง 1 ml ให้เป็นลิตร เราก็เอาลิตรไว้ข้างบนนะครับ ตัวนี้ 1 ลิตรเท่ากับ 1,000 ml เนาะ หน่วยก็จะตัดกันทิ้งได้ ก็จะเหลือหน่วยโมล โจทย์ให้เราแปลงโมลเป็นตัวกรัม ดังนั้น factor ที่ใช้ก็คือเอาเป็น1เอากรัมไว้ข้างบน จะแปลงเป็นตัวไหนก็เอาตัวนั้นไว้ข้างบนนะครับ แล้วเราก็ตัดอะไรทิ้ง เราก็ตัดหน่วยก็คือ เราจะตัดโมลทิ้ง ดังนั้นโมลกับกรัมก็เทียบจาก 1 โมลขึ้นไปก่อนเนาะ 1 โมล
ยำประมาณนั้นนะคะแล้วก็เห็นศิลปินคนหนึ่งที่น่าชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงเขาก็บอกว่าโอเคงั้นก็ยำเลยยำกินข้าวเหนียวมะม่วงรวมกันเราคิดในใจ
ของแบเรียมไฮดรอกไซด์มีกี่กรัมก็คือเท่ากับมวลโมเลกุลเนาะ โอเค ดังนั้น 1 โมลของแบเรียมไฮดรอกไซด์เท่ากับมวลโมเลกุล
มันเละหมดแล้ว
แบเรียมมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 137
อยู่เบตงก็สว่างไสว
O เท่ากับ 16 แล้วก็ไฮโดรเจนเท่ากับ 1ตัวนี้ ดังนั้นมวลโมเลกุลก็ต้องเท่ากับทั้งหมดก็คือ 144 กรัมเนาะพอเราได้แล้วเราก็จะตัดหน่วยทิ้งนะครับ ก็จะได้คำตอบมีหน่วยเป็นกรัม ดังนั้นมวลโมเลกุลของตัวแบเรียมไฮดรอกไซด์ก็จะได้ 154 คำตอบที่ได้ก็คือ 3.08 กรัมเนาะนี่ก็คือ ข้อที่ 1 นะครับ ตัวกรดซัลฟิวรัสนะครับเป็นตัวกรดที่เป็นกรดอ่อน ซึ่งมีไฮโดรเจนอยู่ 2 อะตอม แสดงว่าเป็นกรดที่สามารถแตกตัวได้ 2 ครั้งนะครับ ก็คือเป็นกรดที่อยู่ใน ประเภทพอลิโปรติกนะครับ ดังนั้นการแตกตัวก็จะแตกตัวให้ ตัวโปรตอน แก่น้ำนะครับ ทีละครั้งอีกครั้งละ 1 อนุภาคเนาะดังนั้น นี่คือขั้นที่ 1 ก็จะแตกตัวให้ตัว โปรตอนแก่น้ำก็จะกลายเป็น ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนาะไอออนนะครับกับไฮโดรเนียมไอออน ตัวนี้แตกตัวครั้งที่ 1 ก็จะเป็น K1 นะครับ Ka1 ต่อมาขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการแตกตัวครั้งที่ 2 ก็คือจะเป็นตัว HSO4 KSO3 ลบนะครับ ก็คือเป็นตัว product ของสมการที่ 1 มาแตกตัวกับน้ำต่อนะครับ ก็จะได้เป็น ซัลไฟด์ไอออน บวกกับไฮโดรเนียมไอออน ตัวนี้เป็นการแตกตัวครั้งที่ 2 ก็จะเป็น K2 โจทย์ให้ Ka1 มาเท่ากับ 1.4 คูณ 10กำลังลบ2 และให้ Ka2 มาเท่ากับ 6.31 คูณ 10กำลังลบ8 หมายความว่าอะไร หมายความว่าเราเรียนมาแล้วว่าการแตกตัวครั้งที่ 1 จะแตกตัวได้ง่ายกว่าครั้งที่ 2 ดังนั้นเมื่อการแตกตัวครั้งที่ 1 แตกตัวง่ายกว่า แสดงว่า Ka1 ก็จะมากกว่า Ka2 โอเคนะครับ การแตกตัวมากหมายความว่าอะไรเดี๋ยวครูเขียนก่อนนะครับก็คือ
จากเรื่องแล้วก็เทอร์โบค่ะกับเพลงนี้จำเลยรักนะคะ
การแตกตัว
พูดถึงเรื่องหนังนะคะช่วงนี้เราเห็นดูวิดีโออันนึงใน
ในขั้นที่ 1
YouTube แล้วเขาก็มาพูดเรื่องของการทำเงินรายได้นะคะของหนังช่วงนี้ตลาดหนังทางฝั่งจีนนะคะทำรายได้มากกว่า
ก็คือจะแตกตัวได้ดีกว่า ขั้นที่ 2 ดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกพอแตกตัว
ของฮอลลีวูดนะคะก็
ได้ดีกว่าเปรียบเทียบจากไหนก็คือ Ka1 ลูกมากกว่า Ka2 เนาะ
ปกติแล้วเนี่ยในประเทศเอเชียของเราหลายๆประเทศเนาะหนังทางฮอลลีวูดก็จะเข้ามาเป็นหนังทำเงินมากที่สุดของปีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ปีที่แล้วเนี่ยฝั่งจีนเองเขาก็มีหนังของเขาเองเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารดังมากๆทำรายได้เยอะมากแล้วก็
ดังนั้นการแตกตัวได้ดีกว่า คือจะสื่ออะไรดังนั้นก็หมายความว่าตัว ไอออน ตัวไอออนในสารละลายตัวไอออนในสารละลายใน
ที่อันดับหนึ่งเลยคุณทักษิณน้องบอกก็คือ
ขั้นที่ 1
สุดๆเหมือนกันทางเกาหลีเองก็มี Parasite ที่ไปได้ออสการ์มาเขาก็เลยบอกว่าเอาล่ะฮอลลีวูดต่อไปเนี่ยงานหนักแล้วนะคะ
ก็คือ HSO3 ลบกับอะไรลูก
เพราะว่าตลาดมันก็โตเองเรื่อยๆแล้วเขาก็มีหนังของเขา
กับไฮโดรเนียมไอออน ในขั้นที่
ผู้ชมยาก
1 ตัวไอออน
955
ที่ได้จากการแตกตัวในขั้นที่ 1 เนี่ยลูกจะมีความเข้มข้นมากกว่า ในขั้นที่ 2 โอเคเนาะดังนั้นเวลาเปรียบเทียบลูกก็คือเปรียบเทียบได้ว่าคำตอบก็คือตัว HSO3 ลบที่มาจากขั้นที่ 2 เนี่ย ก็จะมากกว่าตัว ดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าตัว ไอออนตัวนี้นะครับก็คือเขาให้เปรียบเทียบไอออนที่ได้จากการแตกตัว ทั้ง2ขั้นหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่าตัวไฮโดรเนียมไอออนตัวนี้มันได้จากการแตกตัวครั้งที่1ด้วยและการแตกตัวครั้งที่2ด้วยดังนั้นหมายความว่าคำตอบก็คือตัวความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนตัวนี้ จะมากกว่าความเข้มข้นของอีก2ตัวเนาะเพราะว่ามันเกิดจากครั้งที่1บวกกับครั้งที่2โอเคไหมลูกก็คือ จะได้มากกว่า แล้วเวลาเปรียบเทียบก็จะเหลืออีก2ตัวหรือคือ ตัวนี้2ตัวนี้หมายความว่าตัวไหนมากกว่ากันก็คือตัว ไฮโดรเจนซัลไฟด์ตัวนี้ลูกจะมากกว่าตัว ซัลไฟด์ไอออนเพราะว่าอะไรเพราะว่าจากเหตุผลข้างต้นที่ครูบอกว่าในขั้นที่1มันจะแตกตัวได้ดีกว่าขั้นที่2ดังนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าตัว ไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยลูกที่ได้จากการแตกตัวครั้งที่1จะมากกว่าการแตกตัวครั้งที่2เนาะเพราะครั้งที่2มันแตกตัวได้น้อยโอเคนะครับข้อ3นะครับสารละลายกรดไนตรัสกับ ไฮโดรฟลูออริกลูก2ตัวนี้เป็นตัวกรดอ่อนทั้งคู่เนาะแสดงว่าแตกตัวไม่ถึง 100% นะครับตัวนี้เป็นกรดอ่อน ตัวนี้ก็กรดอ่อนนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่าให้เปรียบเทียบความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนเมื่อให้ความเข้มข้นตอนเริ่มต้นให้มาเท่ากันนะครับดังนั้นเริ่มต้นเราเขียนสมการการแตกตัวก่อนเนาะก็เป็นกรดไนตรัสลบ แตกตัวในน้ำได้เป็นตัว NO2 ลบบวกกับไฮโดรเนียมไอออนนะครับ ซึ่งโจทย์ให้ Ka มาก็คือเท่ากับตัว 5.62 คูณ 10 กำลังลบ 4 ส่วนตัวที่2ก็คือไฮโดรเจนฟลูออไรด์แตกตัวในน้ำได้เป็นตัว F ลบบวกกับไฮโดรเนียมไอออน โจทย์ให้เราเปรียบเทียบความเข้มข้นของ2ตัวนี้นะครับ การเปรียบเทียบความเข้มข้นของ2ตัวนี้ดูจากไหนลูกก็คือดูจากค่า Ka เปรียบเทียบกันเพราะเราเรียนมาแล้วว่า เมื่อ เป็นสารคนละชนิดเนาะตัวนี้เป็นกรดคนละชนิดแต่เขากำหนดอะไรลูกกำหนดความเข้มข้นเริ่มต้นเนี่ยให้มาเท่ากัน เมื่อกำหนดความเข้มข้นเริ่มต้นเท่ากัน เราก็เปรียบเทียบความแรงลูกเราเปรียบเทียบความแรงจากค่า Ka ได้เลยเนาะดังนั้นหมายความว่าอะไรลูกหมายความว่า คือ Ka ไหนมากกว่าก็แตกตัวได้ดีกว่ากันดังนั้นเรารู้แล้วว่า Ka ของ ตัว HF เนี่ยมากกว่า Ka ของ กรดไนตรัสดังนั้นหมายความว่าตัว HF เนี่ยลูก แตกตัวได้แรงกว่าหรือแตกตัวได้ดีกว่ากรดไนตรัส NO2 นะลูกดังนั้นเมื่อแตกตัวได้ แรงกว่าก็แสดงว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจาก HF เนี่ย จะมีค่ามากกว่าความเข้มข้น ของไฮโดรเนียมไอออนจากการแตกตัวของตัวกรดไนตรัสเนาะโอเคนี่ก็คือ ข้อที่ 3 นะครับ ต่อด้วยข้อที่4นะลูกก็คือโจทย์ให้ NaX มาตัว NaX เนี่ยลูกถ้าเราเรียนมาถึงตอนเนี้ยหมายความว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นเกลือเนาะ ตัวนี้เป็นเกลือเรารู้แล้วว่าเกลือจะแตกตัวให้ ไอออนบวกและไอออนลบ 100% คือเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่งั้นเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่หมายความว่ามันจะแตกตัวได้ 100% โอเคไหมลูกก็คือแตกตัวให้ Na บวกและ X ลบนะครับดังนั้น โจทย์ให้ตัวครูเขียนสมการก่อนก็คือเป็น Na X แตกตัวในน้ำได้ 100% เนาะก็จะได้เป็นตัว Na บวก บวกกับ X ลบลูก เขาให้ Na บวกมา2โมลาร์ดังนั้นหมายความว่าก็จะได้ Na บวกเนี่ย ตัว2โมลาร์แล้วก็ให้ X ลบเนี่ยลูก2โมลาร์ดังนั้นโจทย์เขาบอกว่าตัว X ลบสามารถเกิดปฏิกิริยากับน้ำเราเรียนมาถึงตอนนี้เราก็จะรู้ว่า ตัว X ลบเกิดปฏิกิริยากับน้ำเราเรียกว่าปฏิกิริยาอะไรลูกเราเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสเนาะ เราจะเรียกว่าปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสโดยที่น้ำจะเป็นตัวให้นะครับก็ได้ HX ลบบวกกับตัว OH ลบโอเคไหมลูก เรารู้แล้วว่าตัว X ลบตรงเนี้ย เริ่มต้นก็คือเอามาจากไหนลูกความเข้มข้นก็คือเอามาจากข้างบนเนาะ ก็คือหมายความว่าความเข้มข้นเริ่มต้นคือ2โมลาร์ โจทย์ให้หา OH ลบลูกตัวเนี้ยมันเกิดปฏิกิริยาไฮโดรไลซิสโดยการรับไฮโดรเจนไอออนก็คือรับโปรตอนจากน้ำเวลาเราจะหาโดยที่ลูกศรไปข้างหน้าหรือย้อนกลับคือเกิดสมดุลได้เนี่ยเราก็จะใช้หลักการสมดุลก็คือเป็นเริ่มต้น เป็นเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นสมดุลโอเคไหมลูก ดังนั้นเรารู้แล้วว่าน้ำเราไม่เอามาคิดนะสมดุลอยู่แล้วถูกไหมลูกเริ่มต้น2ตัวนี้เป็น product ก็เป็น0กับ0เนาะดังนั้นเมื่อเราไม่ทราบเปลี่ยนแปลงลูกทำยังไงนะก็เป็นลบ x เนาะตัวนี้ก็เป็นบวก x ลูก แล้วก็บวก x ตัวนี้เราก็ได้2ลบ x แล้วก็ x กับ x โอเคไหมครับเราได้ความเข้มข้นณสมดุลแล้วพอเราได้ความเข้มข้นณสมดุลแล้วเราจะหาค่า x ก็คือโจทย์ให้เธอหาความเข้มข้นของ ไฮโดรเนียมไอออนก็คือช่องนี้โอเคไหมลูก ก็คือช่องนี้ดังนั้นทำยังไงในการหาความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจาก สมการสมดุลก็คือเราก็จะใช้ค่า K เนาะตัวนี้ก็คือเป็น K อะไรลูก มี OH อยู่ในสมการเป็น KB นะก็คิดยังไงก็คิดจากความเข้มข้นของตัว Product ลบคูณกัน ส่วนด้วยความเข้มข้นของ X ลบ ตัวนี้ลูกโจทย์ไม่ได้ให้ตัวค่า K โจทย์ให้ KB มาโอเคดังนั้นเราใช้ KB ได้เลยก็คือเป็น1คูณ10กำลังลบ14ไอ้ลบ4เท่ากับ x กำลัง2ส่วนด้วย ตัว2ลบ x ซึ่งตัวลบ x ตัวนี้ลูกเราจะพิจารณาโดยใช้ความเข้มข้นเริ่มต้นคือ C ตัวนี้ หารด้วยค่า KB ถ้ามันมากกว่าหรือเท่ากับ1,000เนี่ย เราไม่ต้องคิด x เนาะลองหารดูน่าจะมากกว่า1,000แล้วก็ไม่คิด x นะลูกดังนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น x กำลัง2 square root เนาะเท่ากับ2คูณด้วย10กำลังลบ4นะครับดังนั้นเราก็จะได้ค่า x ออกมาก็คือเป็น square root 2ฝั่ง ดังนั้นเราก็จะได้ค่าออกมาก็คือเป็นตัว root 2ก็คือเป็น 1.414 เนาะลูกคูณกับ10ยกกำลังลบ2หน่วยเป็นโมลาร์เนาะนี่คือคำตอบนะครับ ข้อ5นะครับโจทย์ให้ตัวเมทิลเอมีนซึ่งเมทิลเอมีนเนี่ยลูกจะเป็นสารละลายที่มีสมบัติเป็นเบสเนาะโจทย์ให้ความเข้มข้นเริ่มต้นมานะลูกก็คือ 0.5 โมลต่อลิตร มีความเข้มข้นโจทย์ตรงนี้คือโจทย์ถามว่าจะมีความเข้มข้นของตัว แอมโมเนียมไอออน เมทิลแอมโมเนียมไอออนเท่าไหร่แล้วก็ให้หาร้อยละการแตกตัวเนาะแสดงว่าโจทย์ถามอยู่2ตัวนะครับดังนั้น หาความเข้มข้นของตัว Product ก่อนก็คือเมทิลแอมโมเนียมไอออน เรารู้ว่าตัวนี้เป็นเบสอ่อนนะลูก ตัวนี้เป็นเบสอ่อนพอเป็นเบสอ่อนนะลูกเวลาเราจะหาความเข้มข้นของตัวผลิตภัณฑ์นักเรียนเขียนสมการการแตกตัวก่อนนะครับก็เป็น CH3 NH2 นะครับ แตกตัวในน้ำเนาะไปข้างหน้าแล้วย้อนกลับนะครับตัวน้ำเป็นตัวให้โปรตอนเนาะลูกเพราะตัวนี้เป็นเบสนะครับ น้ำก็ทำหน้าที่เป็นกรด ก็จะได้ CH3 ตัวไฮโดรเจนเข้าตรง NH2 นะลูกก็เป็น NH3 บวกเนาะเป็นตัวที่โจทย์ถามนะครับตัวนี้ กับตัวน้ำให้โปรตอนไปกลายเป็น OH ลบนะครับเราจะคิดก็คือคิดโดยใช้สมดุลก็คือเริ่มต้นลูกเปลี่ยนแปลงแล้วก็สมดุล หลังจากนั้นลูกเราก็เอาค่าในโจทย์มาใส่ซึ่งค่าในโจทย์มาใส่เราก็จะเห็นว่าโจทย์ให้ตัวเบสตัวเริ่มต้นมาคือ 0.5 โมลาร์ ตัว Product เริ่มต้นเป็น0กับ0เราไม่ทราบว่าเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ถูกไหมลูกการที่เราจะทราบเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนี่ยครูเคยสอนมาแล้วว่า ก็คือดูจากเปอร์เซ็นต์เนาะ ดูจากเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าให้ KB มาเนี่ยจะมาดูตรงช่องตรงแตกตัวหรือเปลี่ยนแปลงตรงนี้ไม่ได้โอเคเนาะดังนั้นก็คือเราไม่ทราบก็ต้องเป็น x นะครับตัว Product เกิดขึ้นก็เป็นบวก x ดังนั้นตัวนี้เป็น 0.5 ลบ x บวกแล้วก็เป็น x กับ x เราได้ตัวความเข้มข้นของตัวสารณสมดุลมาแล้ว เธอก็จะมาหาตัวนี้คือโจทย์ถาม ทำยังไงนักเรียนก็ต้องใช้ค่า k ตัวนี้เป็น kb นะลูก ก็คือมี OH ลบ ก็คือเป็น kb ก็จะได้เป็นตัว CH3 NH3 บวก คูณกับตัว OH ลบ ก็จะได้หารด้วยความเข้มข้นของตัวสารตั้งต้นลูก โจทย์ให้ kb มาก็คือ 4.57 คูณ 10 กำลังลบ 4 เท่ากับตัว x กำลัง 2เนาะ แล้วก็หารด้วย 0.5 ลบ x นะครับ ตัวลบ x ตรงนี้นักเรียนก็ต้องดูว่า c ก็คือความเข้มข้นเริ่มต้นตรงนี้หารด้วย Ka เขียนด้วย Kb มันมากกว่าหรือเท่ากับพันไหม ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับพันเนี่ยนักเรียนไม่ต้องคิดนะครับโอเค ดังนั้นเราก็จะได้เป็นตัว x กำลังสองเท่ากับ 4.5 7 คูณ 10 กำลังลบ 4 คูณ 0.5 เนาะ อยากให้เหลือ x เดียวนักเรียนก็ต้องใส่ square root ไป โอเคนะครับ คำตอบนักเรียนก็จะเหลือ x เท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 โอเคไหมครับ โมลาร์ ดังนั้นนักเรียนได้ความเข้มข้นของตัว ดังนั้นคำตอบแรกก็คือเป็นความเข้มข้นของตัวเมทิลแอมโมเนียมไอออน เนาะ ก็จะได้เท่ากับ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลาร์ โอเคนะครับแต่โจทย์ถามอีกหนึ่งคำตอบก็คือโจทย์ถามหาความเข้ม หาร้อยละ ครูบอกว่าถ้าเป็นตัวร้อยละนักเรียนใช้ตัวสูตรไปเลยก็ได้ ก็คือเป็นร้อยละการแตกตัว เท่ากับความเข้มข้นของตัว OH ลบนะลูกที่แตกตัวได้ ส่วนด้วยความเข้มข้นของตัวเบสตอนเริ่มต้น โอเคนะลูกตัวเบสตอนเริ่มต้นคูณร้อย คูณร้อยครูเขียนไม่พอ ขยับแป๊บ คูณร้อย ดังนั้นเปอร์เซ็นต์การแตกตัวก็จะเท่ากับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็คือ 1.5 คูณ 10 กำลังลบ 2 ส่วนด้วยความเข้มข้นของตัวกรดตอนเริ่มต้นคือ 0.5 คูณร้อยลูก ตัวนี้ตัดกันก็จะเหลือเป็น 1.5 หารด้วย 0.5 ลูก ก็คือจะได้เท่ากับ 3 โอเคไหมลูก ดังนั้นก็คือตอบ 3% เนาะ ข้อที่ 6 นะลูก โจทย์ให้เราคำนวณ แล้วก็เปรียบเทียบร้อยละการแตกตัวของ กรด เบนโซอิก acid เนาะก็คือโจทย์ให้สารก็คือให้กรดตัวเดียวกันแต่ให้ความเข้มข้นที่แตกต่างกันมา ความเข้มข้นของ2ตัวนี้ลูก 0.25 กับ 0.4 ซึ่ง 0.25 ตัวนี้จะมีความเข้มข้นน้อยกว่า 0.4 แต่เราเรียนมาแล้วลูกว่าตัวนี้เป็นกรดอ่อน ตัวกรดเบนโซอิกเนี่ยลูกเป็นกรดอ่อน เมื่อมันเป็นกรดอ่อนหมายความว่าความเข้มข้นน้อยๆจะแตกตัวได้ดีเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเขาให้เปรียบเทียบโดยที่ไม่ต้องคำนวณ นักเรียนก็ตอบได้เลยว่าตัวกรดเบนโซอิกเนี่ยลูก 0.25 เนี่ย มันจะแตกตัวได้ดีกว่า 0.4 นะครับ ดังนั้นโจทย์ให้เราคำนวณด้วย ดังนั้นนักเรียนก็คำนวณลูกเป็นเปอร์เซ็นต์การแตกตัว เปอร์เซ็นต์การแตกตัวเนี่ยหาจากไหนก็คือหาจากความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนที่แตกตัวได้เนาะหารด้วยความเข้มข้นของกรดเบนโซอิกลูกคูณ 100 นะครับ ดังนั้นตัวความเข้มข้นของตัวไฮโดรเนียมไอออนน่ะนักเรียนต้องหาจากสมการการแตกตัวเนาะก็เป็น C6H5 COOH แตกตัวในน้ำก็จะได้เป็น C6H5 COO ลบนะครับ แล้วก็บวกกับไฮโดรเนียมไอออนดังนั้นมันเป็นกรดอ่อนแล้วก็หาโดยใช้สมดุลเริ่มต้น เปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นสมดุลเราก็แทนค่าลูกเราหาจาก 0.25 ก่อนเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ สาร product เริ่มต้นเป็น 0 กับ 0 น้ำเราไม่คิดนะครับดังนั้นแตกตัวได้เท่าไหร่ลูกตัวนี้ก็เป็นลบ x บวก x แล้วก็บวก x โอเคเนาะหมายความว่าสมดุลก็ตัวสารตั้งต้นก็เป็น 0.25 ลบ x ลูกตัวนี้ก็ได้ x กับ x โอเคนะครับ โจทย์ให้ค่า Ka มาลูกก็คือ Ka เท่ากับตัว product หารกันส่วนด้วยสารตั้งต้นตัวค่า Ka เขาให้มาคือลบ5นั้นน่าจะหารแล้วน่าจะมากกว่าพันเนาะก็ตัด x ไม่ต้องคิด x นะครับ ก็แทนค่า Ka เข้าไปก็จะเป็น 5.75 คูณ 10 กำลังลบ5ลูกคูณด้วย 0.25 เท่ากับ x กำลัง2ต้องการหาค่า x เดียวก็ติด square root ไป ดังนั้นค่า x ก็จะได้เท่ากับได้ 0.04 แล้วกันนะครับ จะคูณ 10 กำลังลบ6เอ้ยลบ3 เท่ากับ x เนาะดังนั้นเราได้ x แล้วนะครับ ก็คือค่า x ตรงนี้ลูกก็คือเป็นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนที่ได้จากการแตกตัวเนาะก็จะได้เป็น 0.4 คูณ 10 กำลังลบ3 คูณ 100 หารด้วยความเข้มข้นของตัวกรดแอซิติกตอนเริ่มต้นตัวนี้นะลูกก็คือตัวนี้คือเริ่มต้น ตัวไฮโดรเนียมไอออนที่แตกตัวได้ หรือที่ได้จากการแตกตัวเนาะ หารด้วย 0.25 ลูก ก็จะได้คำตอบตัวนี้ตัดกันเนาะ ก็จะได้เป็น
แท้อยู่ วันก่อนพูดถึงขนมอายูเลตไป ขนม
0.15% ประมาณนี้
ก็มีหลายๆคนมาของซอนยาเนี่ย
นี่คือ
แต่ว่ากลัวที่ว่ามาเห็นทีหลัง
0.25 นะครับ 0.4 นักเรียนก็
เก่งจริงๆ
ลองเทียบดูจากที่ครูคิดจาก
HDL ค่ะเดี๋ยวซอนยาจะไม่พูด HDL
0.25 นะครับ ว่า จะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ
เมืองจีนเราก็จัดอันดับที่
นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า กรดอ่อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการแตกตัวมันจะน้อยมากๆดังนั้น product ที่เกิดขึ้นจากกรดอ่อน
4 การจัดอันดับทั่วโลกซึ่งก็น่าจะเป็นของสถาบันที่ออสเตรเลีย
ก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ
เรื่องของการรับมือกับ
ข้อที่ 7 ข้อที่ 7เนี่ยลูกโจทย์ให้หาค่าคงที่การแตกตัว
โควิด -19 แล้วก็ ไวรัสแพร่ ก็เรียกว่า4หน่วยงานนี้อยู่ในท็อปไฟเลยนะคะอันดับที่ 1ที่เขาบอกว่าจัดการกับโควิด -19 ได้ดีที่สุดในของโลกนี้ก็คือประเทศนิวซีแลนด์ค่ะตามมาด้วยเวียดนามเพื่อนบ้านของเราแล้วก็เป็นไต้หวันนะคะ
ของกรด HA ก็ซึ่งเป็นกรดอ่อนโจทย์ให้ความเข้มข้นเริ่มต้นมาลูกคือ 0.8โมลต่อลิตร ซึ่ง โจทย์ให้ร้อยละการแตกตัวมานะครับ
ไต้หวัน ที่อันดับที่ 4 แล้วตอนนี้คือ
ดังนั้นเราก็ตั้งสมการก่อนเป็น HA ลูกบวกกับน้ำ
จีนต้อง จีนเนี่ยไม่ได้อยู่ในการจัดอันดับนี้ด้วยตอนแรกเราก็รู้
ตัว HA บวกกับน้ำเนี่ยลูกก็จะได้
โกรธกันหรือเปล่า
เขียนสมการลูกก็จะได้ไฮโดรเนียมไอออน
อันดับอะไร
บวกกับ A ลบเนาะ
แต่ไม่ได้เป็น
ดังนั้นเป็นกรดอ่อนนักเรียนก็คิดโดยใช้สมดุลก็เป็นเริ่มต้น
ไม่ก็หมื่น
เป็นเปลี่ยนแปลงหรือเป็นแตกตัวเนาะ
โอเคนะจริงๆเขาไม่ให้แล้วก็แบบ
แล้วก็เป็นสมดุล
มันก็หนักหนาในหลายประเทศเหมือนกัน
เริ่มต้นโจทย์ให้ HA มา 0.8 ลูกตัวนี้ไม่คิด
จะมี
นะครับ ก็ได้เป็น 0 กับ 0 ตรงช่องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ลูก
ซึ่งมัน
นักเรียนรู้จาก อะไร ถ้าครูบอกเลยว่าถ้าโจทย์ให้ร้อยละการแตกตัวมาเนี่ย
พยาบาล
ให้นักเรียนสามารถเอามาคิดตรงช่องการเปลี่ยนแปลงหรือการแตกตัวตรงนี้ได้
ในนั้นก็
โอเคนะครับ ดังนั้นคิดยังไงครูมาคิดในใจตรงนี้เนาะ
ที่สิ่งที่น่ากลัวเลยของ
ก็จะได้คือ
ก็คือ
ตัวนี้แตกตัวคือ 0.42 ส่วนร้อยถูกไหมลูก ก็คือเปอร์เซ็นต์ 0.42% คูณด้วย 0.8 ก็คือเริ่มต้นนะครับ ก็จะได้
ชั่วคราวนั้นก็
แตกตัวเท่าไหร่นะครับ หรือเทียบเอาก็ได้หรือว่า100แตกตัวได้เท่านี้ ถ้า 0.8 แตกตัวได้เท่าไหร่นะครับ ก็ได้เป็น 0.42 เนาะ คูณด้วย 0.8 หารด้วย 100 นะครับ นักเรียนก็จะได้ประมาณ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 เนาะ ตัวนี้ก็คือแตกตัวได้นะครับ เมื่อเราคำนวณหาตรงส่วนที่แตกตัวได้แล้วนะลูก เราก็จะได้ตรงส่วนที่เปลี่ยนแปลงก็คือลบ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 ส่วน Product อะลูกก็คือจะเป็นส่วนที่เกิดขึ้นก็คือ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 กับ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 โอเคไหมลูก ดังนั้นส่วนสมดุลก็จะเป็น 0.8 ลบกับ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 เนาะ ตัวนี้ก็ได้ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 โอเคไหมลูก ดังนั้นเราได้ตรงส่วนที่เป็นสมดุลหมดแล้วเนาะ พอเราได้ในส่วนที่เป็นสมดุลแล้ว โจทย์ให้เราหา ค่า k นักเรียนก็ทำการหาค่า K ก็คือใช้ค่า K เท่ากับตัวนี้เป็น Ka เนาะรู้ได้ยังไงดูจากตรงนี้ก็ได้ลูกว่า ในตัวสมการมีไฮโดรเนียมไอออนก็เป็น Ka นะลูกก็ใช้เป็น ความเข้มข้นของตัว Product ลูกณสมดุลคูณกัน ส่วนด้วยความเข้มข้นของสารตั้งต้น โอเคไหมลูก ก็จะได้เป็นตัว 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 ทั้งหมดยกกำลัง 2 โอเคไหมลูกส่วนด้วย 0.8 ลบกับ 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 ตัวนี้ลูกมันมีค่าน้อย 3.36 ตัวเนี้ย พอมาลบกับ 0.8 ค่ามันก็จะใกล้เคียงกับ 0.8 ดังนั้นนักเรียนอาจจะไม่คิดตรง ข้างหลังก็ได้โอเคไหมลูกก็คือนักเรียนก็คิดแค่ 0.8 ก็พอเนาะเพราะว่าพอ 0.8 ลบกับตัว 3.36 คูณ 10 กำลังลบ 3 เนี่ยมันใกล้เคียงกับ 0.8 โอเคนะครับดังนั้นนักเรียนก็จะได้เป็น 3.36 ยกกำลัง 2ถูกไหมลูกก็จะได้เท่ากับ ก็จะได้เป็น 1.4 คูณ 10 ยกกำลัง ลบ 5 หน่วยไม่มีหน่วยตัวนี้เป็น Ka นะครับข้อ 8 นะลูกข้อ 8 ตัวเนี้ยเขาบอกว่า โจทย์ให้ระบุ คู่เบสของกรด SY และค่า KB โอเคดังนั้นตัวนี้ลูก โจทย์ตัวนี้เป็นกรดอ่อนเพราะเป็นกรดอ่อนแสดงว่าตัวนี้คือ Ka ให้หาคู่เบสครูตอบตรงนี้ลูกคู่เบสก็คือเป็น Y ลบเนาะโอเคนะครับ Y ลบ ก็เป็น KB โอเคนะครับนี่คือคำตอบข้อที่1เนาะ โจทย์ให้หา KB เราเรียนมาแล้วว่าถ้าเป็นคู่กรดคู่เบสกันตัว Ka กับ KB จะสัมพันธ์ก็คือสัมพันธ์กันคือเอา Ka คูณกับ KB ลูก จะได้เท่ากับ KW สมมุติตรงนี้ครูให้เป็นที่ 25 องศาละกันเนาะ มันจะได้ใช้ KW เท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ14ได้เลยนะครับ ก็เท่ากับ Ka โจทย์ต้องการไอโจทย์ให้มาแล้วคือ2คูณ10กำลังลบ6แล้วคูณกับ KB โจทย์ต้องการหา KB นักเรียนก็เอามาหารกับ KW ก็เป็น1คูณ10กำลังลบ14หารด้วย2คูณ10กำลังลบ6เนาะ
แล้วก็เน้นว่าจริงๆแล้ว
ตัวนี้ได้เป็น 0.5 ถูกไหมลูกคูณ10กำลังลบ
ฟิลิปปินส์ด้วยต้องการที่จะ
8เนาะจัดรูปใหม่ก็อาจจะเป็น5คูณ10กำลังลบ9ตัวนี้ก็คือ KB โอเคนะครับนี่คือคำตอบเนาะ ดังนั้นตัวความสัมพันธ์ระหว่าง Ka กับ KB ของตัวที่เป็นคู่กรดเบสกันเนี่ยลูก นักเรียนก็ต้องใช้ตัว ความสัมพันธ์ตัวนี้คือคูณกันเท่ากับตัว KW นะครับถ้า KW คือตัวค่า KW คิดที่ 25 องศาลูก ก็ได้1คูณ10กำลังลบ14นะครับโอเคนี่คือข้อ8นะลูกมาดูข้อสุดท้ายลูก ข้อสุดท้ายตรงนี้เขาบอกว่าสารละลายเบสอ่อนชนิดหนึ่งมีค่า KB เนาะก็ใช้สัมพันธ์กับตัวข้างหน้านะครับตัวนี้ก็เป็น KB จงหาค่า Ka ตัวนี้คิดเหมือนตัว ข้อที่ 8 เนาะ ตัวนี้ก็เป็น Ka ดังนั้นเธอก็ใช้เป็น Kw เท่ากับ Ka คูณด้วย Kb โจทย์ให้หา Ka อ่ะครูจัดรูปใหม่ก็จะเป็น Kw ส่วนด้วย Kb เนาะใช้คิดที่1เอ้ย25 องศาเซลเซียสก็เป็น1คูณ10กำลังลบ14 ส่วนด้วย Kb คือ 5คูณ10กำลังลบ 10 นะครับ ตัวข้างบนก็ได้ 0.2 คูณกับ 10กำลังลบ 4 ก็จัดรูปใหม่ก็เป็น 2คูณ10กำลังลบ 5 นะครับ ตัวนี้คือ Ka อ่ะ คือคำตอบ โอเคนะครับ